วันนี้พี่จะชวนไปทำขนมปังหน้าหมูนะคะ อันดับแรกเลยเราก็เอาขนมปังมาตัดขอบ แล้วก็แบ่งเป็นชิ้นพอควรนะชิ้นสี่เหลี่ยมและแผ่นหนึ่งพี่จะทำได้4ชิ้นนะคะ แล้วก็ไปผึ่งให้แห้งหน่อยหนึ่งนะคะ ส่วนหมูสับทุกคนคงทำเป็นนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชี หมูสับแล้วก็เอาไปบดให้ตำให้ละเอียดนะคะเหนียวๆนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึง พอเหนียวได้ที่ดีแล้วเราก็เอามาป้ายหน้าให้ขนมปังนะคะ ปะหน้าด้วยพริกแดงแล้วก็ผักชีนะคะ วันนี้พี่ไม่มีผักชี พี่ใช้ใบอะไรรู้ไหมใบตำลึง ไม่เป็นไรค่ะ ได้หมดนะคะ อยู่ที่ความสะดวก จากนั้นเราก็ไปเผากระทะให้ร้อนก่อนนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรกระทะต้องร้อนก่อนเราค่อยใส่น้ำมันลงไปนะคะ พี่จะเปิดไฟเบานะคะ ค่อนข้างอ่อนเพื่อที่จะไม่ให้ขนมปังของเราไหม้เร็วเกินไปค่ะ วิธีทอดพี่ก็จะเอาด้านหน้าของขนมปังที่เป็นหมูลงไปก่อนเลยนะคะ ได้ที่แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดทั้งหมดเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงมาก เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นเรียงใส่จานนะคะ จัดให้สวยงาม พี่จัดสวยงามได้แค่นี้แหละ พี่ไม่ค่อยมีฝีมือในการจัดจานเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำน้ำอาจาดกันค่ะ น้ำอาจาดของพี่พี่ใส่น้ำตาลทรายขาว2ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ น้ำส้มสายชูก็2ช้อนโต๊ะเหมือนกัน พี่ใส่3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำสะอาดอีก2ช้อนโต๊ะ ทั้งหมดเอาไปเคี่ยวให้น้ำตาลละลายแล้วปล่อยไว้ให้เย็นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปหั่นแตงกวานะคะ แตงกวาเราไม่ต้องหั่นละเอียดมากนะคะ หั่นหยาบๆ ละเอียดมากเกินไปเดี๋ยวเวลาใส่น้ำแล้วมันจะเหี่ยว แล้วเราก็ยังมีหอมแดงค่ะ หอมแดง แล้วก็พริกแดง วันนี้พี่ไม่มีพริกหยวก พี่ก็เลยใช้พริกแดงจินดา ก็เลยใช้แค่เม็ดเดียวนะคะ ขนมปังหน้าหมูของพี่รัศมีก็เสร็จแล้วนะคะ ทานกับน้ำอาจาดอร่อยแน่นอนค่ะ ไปค่ะ ทานด้วยกันเลย